เปิดโดมไป
วันนี้พายายายมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เปิดโดมไป
มากินก๋วยเตี๋ยวยกชาม
ที่อัน ที่อันเขาเจ้าจะขายตู้ตู้เย็น
สาขาแปด
อันสามประตู
เมนูก็ก๋วยเตี๋ยว เรือ ยกชามนะคะ เมนูแนะนำก๋วยเตี๋ยว เรือหม้อไฟ
เขาก็นั่งห้าง
สั่งแล้วค่ะ สั่งแล้วคนละเมนู กินไม่อิ่มค่อยเติม ผู้เฒ่าว่าแค่นี้ก็พอแล้ว <laughs> กินบ่หมด <laughs> ยายกอง ยายปู่ คนสวยเขาไม่ใกล้กล้องเลยค่ะทุกคน
ต้องมาลงฟิลเตอร์บ่เข้าเด้อ
<laughs> มีผักด้วยค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ Laa laa ชีวิตต่างแดน วันนี้พาผู้เฒ่ามากินก๋วยเตี๋ยวจ้า
เป็นป้า
อืม น่าทานมากค่ะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวยกซด ก๋วยเตี๋ยวยกซด <laughs> อืม ว้าวว้าว น่าทานมากค่ะ มามามาแซ่บๆน้ำกันจ้า ยายายลุย
ก็
ตบท้ายด้วยของหวานนะคะ ขนมถ้วยค่ะ น่าทานมาก อืม
น่ากินมากเลย
มามามา เชิญแซ่บเชิญแซ่บ อืม มาค่ะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวยกชาม
เปื่อย
เนื้อเปื่อยค่ะ เนื้อเปื่อย อร่อยมากค่ะ อร่อยทะลุจออีกแล้วค่ะ มามาทานด้วยกันค่ะ ปรุงไหมปรุงไหม ชิมก่อน อืม อืม
ถึงไหมคะ
ชิมก่อนถึงถึง รู้จัก เขาก็มีพริกสดในโฆษณา
มีเอาไหมคะ
แต่เอาเอาแม่นั่นแหละแม่อยากพริกสด พริกสดก็ของแซ่บ เติมเค็มสักหน่อยค่ะ เป็นเบาหวานต้องเอาเค็มไปตัด เป็นไหนง่ายได้ไหม ถูกแถวบ่
อะไร
อร่อยเนาะ
ก็เลยกิน
หนูชิมน้ำแล้วค่ะ อร่อยมากค่ะ มามาทานด้วยกันค่ะ
นี่ล่ะ รัดเคย เขาว่าเขาบ่
เผาค่ะ
ไม่ไม่หุ่นดีมาก จักปีจิก อ้อหกสาม
เบิ่งไกลๆ
ห้า
อือหือ หน้าตาดี
แต่ว่าเขาก็บ่เฒ่าเดะล่ะบ่เหี่ยวคือเรา
หน้าตาดี บ่หลงเลยนี่ แฟนสวยกว่านี้บ่หลง ไม่หึงบ่หึง แฟนสวยกว่านี้ แซ่บ
เป็นไร
แม่นกแกจะรู้ว่าละลามาก๋วยเตี๋ยว
มีแล้วผักนะ
อืม
ผักสลัด
ลูกดุม
ใช่งามที่ไหน
จ้า
เหมาบ่
วันนี้วันนี้จะไปดูลิเก
งานอยู่
ร้านอยู่
ใช่ไปยังดูลิเกจะได้ถ่ายคลิปกับนิ้วอีกรอบนะ พี่ปาเลิก พี่ปาเลิกกับพี่กุ้งจะเอารถใหญ่ออกไปรับ รับแม่น้ำรับปลาน้ำ
วันที่ยี่สิบสองไง วันที่ยี่สิบสองกลับไปบ้านแม่ลาไปบ้านแม่ลาแล้วกลับไปงานเงิน
ไปส่งใช่ไหมอืม แม่เด็กไปเดินยัง
ไปจักเทื่อ
ของกินเยอะมาก
บ่ไปจักเทื่อ
ตบท้ายด้วยของหวานค่ะทุกคน อร่อยมากค่ะ สมคำ ล่ำลือ <laughs> มาทานแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวยกชามก๋วยเตี๋ยว เรือ ยกชาม อืม
น้องเปิดแซ่บมันดี
กินเบิด แซ่บก็กินเบิด
หวาน กินรสเจ้า ตัดขาโหลดแม่ เบาหวานตัดขาไปเลยจ้า
กินแล้ว
อืม
กินน้อยก็ส่ำเก่ากินหลายก็ส่ำเก่า
น่ารัก <laughs> ทุกคนก็เป็นปลาหวานเหรอ
เบาหวาน
ยายก็เป็นบอก
มันกำลังฮิตเนาะ
ผู้ใดตรวจพ้อโลดแหมยายบ่ตรวจเลย
ว่าแต่ตรวจมีโรคเบาหวาน ได้
ขอบคุณค่ะทุกคนที่มาดูคลิปนี้นะคะ
ยายบ่ตรวจเลย